สวัสดีครับผมของคนโนนงามชาแนลนะครับผม มื้อนี้ก็ มาเป็นเด็กเด็กง่วนนะครับผมมื้อหนึง พอดีผมกลับมาต่างจังหวัดครับผมมาเกี่ยวข้าว เลยเอาปล่อยงัวออกมาไว้ทุ่งนาครับผมตอนเช้าครับ เดี๋ยว ไปดูธรรมชาติตอนเช้าๆกันเนาะครับเนาะ งัวผมครับผม ลูกน้อง กำลังไล่ไปทุ่งนาที่ทุ่งข้าวที่เกี่ยวแล้วครับ งัว บ่หลายนะครับ เอ้ย เร็วๆ จะไปถึงที่ปล่อยแล้ว นี่ครับผม ไล่ไปเรื่อยๆครับ บ่ไกลจากบ้านปานใดครับที่ไล่มาไว้ทุ่งนานี่ ครับ ถึงที่ ลงแล้วครับผม ไปไป ไป เด็กไล่งัวครับผม เร็ว พอดีตอน เดินทางกลับมาจากกรุงเทพผมบ่ได้ถ่ายให้เบิ่งครับผมเพราะมันยุ่งยากครับขับรถ เรียกว่ามีเวลาถ่ายครับผม รถก็หลาย มาเกี่ยวข้าวครับผม มาถึงก็บ่ทันได้เกี่ยวข้าวครับรถเขาบ่ทันว่างแล้วก็เลย พอเลาซ่อมแซม เล้าข้าวอยู่ครับเดี๋ยวจะไปถ่ายเล้าข้าวต่อ ซ่อมแซมให้เบิ่งครับผม บรรยากาศบ้านนอกบ้านนอกครับ ตอนเช้าๆ ตะวันกำลังจะขึ้นครับผม ถึงที่ลงแล้วครับผม เฮ้ย เขาเขาบ่งามครับปีนี้มัน แล้งครับผม ลงปล่อย ลงเขาไปในทุ่งนะครับผม สถานที่ปล่อยครับ ปล่อยแล้วก็ สิได้ ใส่ลวดครับผม ใส่ลวด แล้วก็ หม้อแป้งครับผม ใส่หม้อแป้งสอดไฟล้อมไว้ครับผม ปล่อยแล้วมันก็เดิน ลานใหญ่ครับ ประมาณสามไร่ครับผม ที่ปล่อย ที่เป็นเกี่ยวข้าวออกเสร็จแล้วครับผม เหลือตรงนั้นยังไม่ทันได้เกี่ยวครับ ข้างๆยังไม่ทันได้เกี่ยว เกี่ยวอยู่ฝั่งนี้ก่อนครับผม พอได้เอางัว ผมมาปล่อยให้มันเดินกินหญ้าครับ สนุกอยู่ครับผม บรรยากาศตอนเช้าๆ ตะวันกำลังจะขึ้นครับ ปล่อยไว้นี่ครับผม ตักน้ำใส่ถังไว้ให้ครับผมแล้วก็ ค่อยออกมาดูครับว่ามันจะเต้นออกจาก ลวดที่เฮากั้นไว้บ่ครับผม ถุงหน้าครับผมหน้านี่ยังไม่ทันได้เกี่ยวครับ ตักน้ำจากบ่อนี่ครับผม หน้านี่ก็เขางามอยู่ครับผม เขายังไม่ทันได้เกี่ยวมี โซนนี้มีเกี่ยวหน้าผมอยู่ครับผม พอได้ เอาวัวมาปล่อยครับ มันค่อยมีหญ้านะครับผมปล่อยหลายวันแล้วมัน กินจนจะหมดแล้ว <laughs> เหลือแต่ตอครับเพราะปล่อยให้มันได้เดินออกกำลังกายครับ กินไปด้วยกินไปด้วย ครับ ท่านได้เกี่ยวครับผม เพิ่นเหมือนยังซ่อมแซมเหล่าเขาว่าท่านเสร็จอยู่ครับ เดี๋ยวจะถ่ายตอนซ่อมแซมเหล่าเขาให้เบิ่งนะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผม คลิปปล่อยวัวตอนเช้าๆก็ ไว้แค่นี้ก่อนครับผม บรรยากาศตอนเช้าครับ อากาศสดชื่นครับผมตะวันกำลังขึ้นครับผม กำลังโผล่ขึ้นมาครับบ้านนอกบ้านนอกครับ ครับผมคลิปไปง่วงก็เสียเอาไว้ ทำนี้เนาะครับผมไว้ บึกถ่ายคลิปใหม่ครับผมฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผมถ้าชอบถ้า มากับกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์นะครับผม ครับสวัสดีครับผม